สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องประกันภัยบ้านและคอนโดครับ เรามีข้อมูลเป็นโบรชัวร์ของ Chubb Flexi Home Shield Plus อยู่ในมือ ดูแล้วก็น่าจะเป็นแผนที่เน้นความคุ้มครองมาตรฐาน แต่ก็ดูมีความยืดหยุ่นให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาแกะดูข้อมูลสำคัญกันครับ ทั้งเรื่องความคุ้มครอง จุดเด่นต่างๆ เงื่อนไขบริการเสริม เอาแบบให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลย เปิดมาหน้าแรก ๆ เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามี หก แผนให้เลือก วงเงินคุ้มครองตัวอาคาร หรือถ้าเป็นคอนโดก็คือทรัพย์สินข้างในเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ห้าแสน บาทไปจนถึงอ่ายี่สิบ ล้านบาทเลย ดูแล้วครอบคลุมภัยหลัก ๆ ที่เรากังวลกันเนาะ อย่างไฟไหม้ ฟ้าผ่า ระเบิดภัยจากรถจากเครื่องบิน หรือพวกภัยธรรมชาติเบื้องต้น อย่างลมพายุ แผ่นดินไหว ลูกเห็บเอ่อพวกนี้ก็ถือว่ามาตรฐานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นความคุ้มครองหลักๆ เลยที่ประกันบ้านทั่วไปต้องมีค่ะ แต่ว่าเอ่อจุดที่อาจจะต้องดูนิดนึงในรายละเอียดนะคะ คือวงเงินสำหรับภัยธรรมชาติพื้นฐานกลุ่มนี้ค่ะ ลมพายุ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ลูกเห็บเนี่ยเขาระบุว่ารวมกันแล้วให้ไม่เกิน สองหมื่น บาท
อ๋อ สองหมื่น บาทรวมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็มีระบุเรื่องความคุ้มครองน้ำท่วมแยกต่างหากออกมานะคะ ให้วงเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันหลักที่เราเลือกค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หมายความว่าถ้าเลือกแผนหลักทุนประกันสักล้านหนึ่ง ก็จะมีค่าคุ้มครองน้ำท่วมแยกให้แสนหนึ่ง นอกเหนือจากไอ้สองหมื่นแรกสำหรับภัยธรรมชาติอื่นๆ ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คิดแยกให้แบบนั้นเลย ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่กังวลเรื่องน้ำท่วมโดยเฉพาะได้ดีขึ้นค่ะ
ครับ แล้วพวกปัญหาจุกจิกในบ้านล่ะครับ อย่างไฟช็อตทำเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง หรือแบบกระจกแตกจากอุบัติเหตุ หรือว่าโจรเข้าบ้าน อะไรพวกนี้เขาครอบคลุมยังไงบ้างครับ
อุบัติเหตุ หรือแม้แต่ภัยจากการจลาจลนับหยุดงาน แล้วก็การลักทรัพย์ที่มีร่องรอยงัดแงะ ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์พวกเนี้ยค่ะ เขาให้ความคุ้มครองอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ของวงเงินหลักเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับน้ำท่วมเลย
ใช่ค่ะ เป็นความคุ้มครองเสริมสำหรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดได้บ่อยกว่าภัยใหญ่ ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือเน้นกระจายความคุ้มครองไปหลาย ๆ ด้านเหมือนกันนะ ทีนี้ผมเห็นมีอีกอันนึงเรื่องค่าเช่าที่อยู่ชั่วคราว อันนี้น่าสนใจมาก ถ้าเกิดบ้านเสียหายหนักจนอยู่ไม่ได้ขึ้นมาจริง
ค่ะ อันนี้ก็มีประโยชน์มากค่ะ ถ้าบ้านเสียหายจากภัยที่คุ้มครอง จนเราอยู่ไม่ได้จริง ๆ เนี่ย ประกันก็จะจ่ายค่าเช่าที่พักชั่วคราวให้ค่ะ คิดเป็นรายวันนะคะ วันละ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นตึกคอนกรีต หรือ ห้าร้อย บาทถ้าเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้
ๆ ครับครับ
แต่ก็จะมีเพดานสูงสุดต่อปีนะคะ ที่แสนหนึ่งหรือ ห้าหมื่น บาทแล้วแต่ประเภทอาคาร
อ๋อ โอเค
แล้วก็มีอีกจุดค่ะ คือเรื่องเงินสด ถ้าถูกชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ หรือว่าถูกลักไปจากตู้เซฟที่โดนงัดในบ้านเนี่ย ก็คุ้มครองให้สูงสุด ห้าหมื่น บาทค่ะ
โอ้ นี่ก็ช่วยเรื่องกังวลเวลาเก็บเงินสดไว้ที่บ้านได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
โอเคครับ คุ้มครองทั้งตัวบ้าน ทรัพย์สิน ผลกระทบต่อเนื่อง อย่างค่าเช่า เงินสดก็ยังดูให้ แล้วเรื่องความรับผิดชอบต่อคนอื่นล่ะครับ ถ้าสมมติเราเอ่อเผลอไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือทรัพย์สินเขาเสียหายจากบ้านเรา
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ถือเป็นจุดเด่นของแผนนี้เหมือนกัน คือเขาให้ความคุ้มครอง ความรับผิดชอบตามกฎหมายต่อบุคคลภายนอก สูงถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาท
ใช่ค่ะ ครอบคลุมกรณีที่เราหรือคนในครอบครัวเราเนี่ยประมาทเลินเล่อแล้วไปทำให้ชีวิตหรือทรัพย์สินคนอื่นเสียหาย ไม่ว่าจะเกิดในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้นะคะ ตราบใดที่ยังอยู่ในประเทศไทย
เอานอกบ้านก็ได้เหรอครับ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างกว้าง แล้วก็ยังเสริมด้วยประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้คนในบ้านด้วยนะคะ สูงสุด สี่ คน ถ้าเกิดอุบัติเหตุในสถานที่เอาประกันภัย ก็ให้ความคุ้มครองคนละแสนบาทค่ะ
โอ้ครบมากเลยครับ ทั้งเรื่องตัวเอง คนอื่น ทั้งในและนอกบ้าน แล้วเหมือนจะมีบริการเสริมอีกอย่างที่เขียนว่า Home Assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้มัน work จริงไหมครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรแฝงหรือเปล่า
บริการนี้น่าสนใจตรงที่เขาให้ฟรี สอง ครั้งต่อปีนะคะ โดยครอบคลุมค่าแรงกับค่าเดินทางช่าง ในวงเงินครั้งละ หนึ่งพัน บาทสำหรับพวกปัญหาเร่งด่วน อย่างไฟฟ้า ประปา หลังคารั่ว กุญแจเสีย แอร์ ตู้เย็นเสีย หรือแม้แต่ช่วยจับสัตว์ดุร้ายก็มีค่ะ
อ๋อ ครั้งละพัน สองครั้งต่อปี
ใช่ค่ะ คำถามคือพันหนึ่งพอไหม ก็อาจจะพอสำหรับค่าแรงเบื้องต้น ค่าเดินทาง หรือปัญหาที่ไม่ซับซ้อนมาก แต่ถ้างานมันใหญ่กว่านั้นอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างเองนะคะ
อืม
แต่ข้อดีก็คือมีคนพร้อมมาช่วยเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงคะ อุ่นใจได้ระดับหนึ่ง
ครับครับ ก็เหมือนเป็นตัวช่วยเบื้องต้นให้พออุ่นใจได้ ทีนี้มาดูเรื่องเงื่อนไขสำคัญกันบ้างครับ มีข้อจำกัดข้อควรรู้อะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับแผนนี้
มีค่ะ ที่สำคัญเลยคือเรื่องประเภทอาคารค่ะ เขาจะรับประกันเฉพาะที่เป็นอาคารคอนกรีต หรือว่าเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ จะไม่รับบ้านที่เป็นไม้ล้วนๆนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ย ก็จะคุ้มครองเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ ทรัพย์สินภายในห้องเราเท่านั้น ไม่รวมโครงสร้างส่วนกลางของตึก
เข้าใจครับ
และอีกอย่างที่สำคัญคือเรื่องที่ตั้งค่ะ เขาจะมีข้อยกเว้นไม่รับประกันบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมสูงมากๆ หรือว่าเป็นชุมชนแออัด หรือเขตที่เขาพิจารณาว่าเป็นเขตอันตราย
อืม ต้องเช็คทำเลที่ตั้งบ้านเราดีๆก่อน
ใช่ค่ะ แต่ก็มีจุดเด่นในการเคลมนะคะ คือการชดใช้ค่าสินไหมสำหรับเฟอร์นิเจอร์เนี่ย เขาคิดให้ตามราคาของใหม่เลยค่ะ ไม่มีการหักค่าเสื่อมราคา
อ้าว จริงเหรอครับ อันนี้ดีเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยกเว้นเงื่อนไขการประกันภัยต่ำกว่ามูลค่าจริงด้วย หรือที่เรียกว่า average clause นะคะ ก็คือเคลมได้เต็มที่มากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น
ครับครับ
แล้วก็มีบริการเคลมเร็ว fast track ด้วย ถ้าเสียหายไม่เกิน สามหมื่น บาท เขาบอกว่าจะจ่ายให้ภายใน สิบห้า วัน หลังตกลงค่าสินไหมกันได้ค่ะ
โอเค สรุปแล้ว Chubb Flexi Home Shield Plus ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ให้ความคุ้มครองพื้นฐานค่อนข้างครบนะครับ มีความยืดหยุ่นให้เลือกแผนเยอะดี จุดเด่นก็คงเป็นเรื่องความรับผิดต่อบุคคลภายนอกที่ให้วงเงินสูง แล้วก็มีบริการ Home Assistance กับเรื่องเคลมเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่หักค่าเสื่อมนี่ก็น่าสนใจมาก แต่ก็ต้องดูเงื่อนไขเรื่องประเภทอาคาร กับทำเลที่ตั้งบ้านเราประกอบการตัดสินใจด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพรวมประมาณนั้นเลยค่ะ ก่อนจะจบ Deep Dive วันนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ คือนอกเหนือจากตัวเลขความคุ้มครองที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ย การมีอยู่ของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกช่างต่างๆ ที่แบบว่าพร้อมเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยในการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของเราไปมากน้อยแค่ไหนคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่เคยต้องเรียกใช้บริการเลยก็ตาม ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะ